โย่กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel ครับ วันนี้นะครับผมก็มี Action Figure ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งกล่องที่อยู่ตรงหน้านะครับ ชื่อว่า Gold Hildr นะครับ เป็นงานจาก Xesray Studio ครับ ต้องบอกว่าเป็น Action Figure ที่ค่อนข้างที่จะดีงามเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นงาน Exclusive เฉพาะ Event 2025 นะครับ งานของ Xesray Studio นะครับ ส่วนมากก็จะทำออกมาเกี่ยวกับพวกนักรบโบราณยุคแฟนตาซีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารโรมันหรือจะเป็นนักรบของ Viking แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยนะครับว่าภายในกล่องชิ้นนี้นะครับ จะมี Action Figure Gold Hildr แบบไหนครับ และนี่ครับ แกะกล่องออกมาดูนะครับ Combatants Fight for Glory Gold Hildr นะ ก็เป็นงาน Exclusive อย่างที่บอกนะฮะเพราะว่าเป็นตัวที่เขาทำออกมาน่าจะชิมลางฮะเพราะว่าเป็นนักรบสาวจากเมืองเหนือนะฮะ นี่ครับแหมตัวนี้เรียกได้ว่าออกมาทีหลังแต่กระแสค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเร็วด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงปลายปีเราก็ได้รับสินค้ากันมาแล้วนะฮะภายในกล่องนะครับก็จะมี action figure แล้วก็จะมีเป็นผ้าคลุมขนมิงนะครับ จะเป็นใหญ่ชิ้นหนึ่งเล็กชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ทางซ้ายมือเมื่อสักครู่นะครับ แล้วเรามาดูอันนี้กันครับนี่ฮะก็จะมีมือเปลี่ยนมาให้ด้วยกันหมด 4 คู่นะครับ จะมีเท้าเปลือยๆมาด้วยนะฮะแล้วก็มีดาบพร้อมกับฝักดาบนะครับ แล้วก็จะเป็นขวานแล้วก็มีดพกด้วยนะนี่ครับนี่คือมือทั้งหมดนะครับ3แล้วก็ที่ตัว action figure อีกหนึ่งนะครับ มีดาบกับฝักดาบเนาะขวานพกแล้วก็เป็นมีดสั้นครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่างาน Xesray นะครับก็เคยออก action figure ที่เป็นนักรบโบราณนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัวโซโลมอนหรือจะเป็นนักรบหญิงนะครับ ก็มีการทำเป็นเวอร์ชั่นที่ 2 ออกมา ซึ่งก็คาดว่าน่าจะไม่นานแล้วนะครับ แล้วก็จะมีพวก action figure ที่เป็นพวกสัตว์อสูรนะครับ อย่างเช่นพวกควายตัวสีดำหรือเป็นกระทิงตัวใหญ่สีเหลืองๆนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับไอเทมที่ให้มานะครับ อันนี้จะเป็นหน้ากากนะครับ เป็นหน้ากากของตัว Gold Hildr นี่แหละครับ คล้ายๆกับหน้ากากของเกม Skyrim อะไรประมาณนั้นเนาะก็วัสดุก็จะเป็นคล้ายๆเป็นยางนะครับ ก็สามารถนำไปสวมที่ศีรษะของ Action Figure Gold Hildr ได้เลยครับ <coughs> คราวนี้มาดูกันที่อาวุธนะ อันนี้จะเป็นขวานใหญ่นะครับ ก็รายละเอียดก็ค่อนข้างดีนะครับ ด้ามจับเป็นคล้ายๆกับไม้นะฮะ แล้วก็ตรงที่ขวานนะครับก็จะเป็นเหมือนวัสดุเป็นโลหะเป็นเหล็กอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก็ไม่ได้เป็นเหมือนวัสดุสมัยใหม่นะครับ เพราะว่าเขาทำให้มันเป็นแบบย้อนยุคนิดนึงนะครับ เป็นคนป่าคนโบราณอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่ะมาดูกันในถาดนี้ครับ เมื่อสักครู่ที่ผมบอกไว้นะครับ แต่ว่าอันนี้ดาบนะครับ ดาบก็ค่อนข้างดูดีนะฮะแต่แปลกตรงที่ว่า ผมงงว่าเอ๊ะทำไมมันต้องมีห่วงด้วยนะ ตรงด้ามจับของดาบนะเป็นห่วง แล้วก็ <coughs> ตรงฝักดาบก็เช่นกันฮะ วัสดุมันเป็นคล้ายๆกับยางอ่อนๆนะครับเนี่ยพอเวลาเราใส่ดาบนี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีความงอๆได้ด้วยนะ มันไม่ได้เป็นปลอกพลาสติกนะครับ มันเป็นวัสดุคล้ายๆกับยางมากกว่านะฮะ ก็สวยงามครับ เน้นสีน้ำตาลไว้นะ อ่ะ ก็จะมีมือที่ให้มาเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ยุ่งก่อนนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันตรงอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นมีดพกฮะ ซึ่งก็นำไปติดตั้งที่ตัวของ Action Figure ของเราได้ฮะ ก็ด้ามก็จะอยู่ตรงที่ตัว Action Figure เลยนะที่ให้มานะครับ สวยงามครับ ขวานพกครับ อันนี้จะมีลักษณะเล็กกว่าอันเมื่อสักครู่นะครับ ผมชอบในส่วนของที่เป็นขวานนะครับ ที่เป็นเหมือนคล้ายๆโลหะนะเขามีการทำสีทำ weathering ให้มันดูเก่าดู ตามยุคสมัยด้วยนะ คราวนี้มาดูกันที่ตัว Action Figure ครับ ตรงศีรษะนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถถอดออกได้นะนี่ฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็น ที่เอาไปแปะติดไว้กับตรงศีรษะ เพราะว่าในจุดนี้นะครับ เราสามารถนำเอาหมวกที่ให้มาเมื่อสักครู่นะครับ ใส่ลงไปตรงนี้ได้ฮะ นี่ครับ ก็จะเป็นเหมือนนักรบโบราณนะ นักรบเมืองเหนือ พวก Viking อะไรประมาณนั้นเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ผมส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบใส่หน้ากากนะ ไม่ว่าจะเป็น action figure กี่ตัวกี่ตัวมาก็ อยากจะโชว์หน้ามากกว่านะ เพราะว่าผมถือว่าการที่เล่นด้วยแบบ โชว์หน้ามีสายตามีท่าทางอารมณ์นะฮะมันดูเท่กว่านะ ก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะครับ <coughs> ลืมบอกไปนะครับว่าผิวของเจ้าตัว Gold Hildr นะครับ ก็ไม่ได้ว่าเป็นผิวขาวซะทีเดียวนะ เป็นเหมือนนักรบบาบาเรียน นักรบ Amazon อะไรประมาณนี้นะ ก็สีผิวก็จะมีความเป็น สีแทนประมาณนี้ครับ ไม่ได้คล้ำซะทีเดียว แล้วก็ไม่ได้ขาวซะทีเดียวนะฮะ body รูปร่างก็ค่อนข้างสมส่วนนะฮะ แล้วก็ ชุดที่ให้มาผมว่ามันเหมาะเลยนะ มันสวยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ที่เป็นเท้านะ เราสามารถเปลี่ยนเท้าได้นะครับ เพราะว่าเท้าที่ให้มาเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบใส่รองเท้าใช่ไหมครับ คราวนี้มาเทียบสเกลกันนะครับ ซ้ายมือจะเป็นริวจาก SS Figuarts นะครับ Street Fighter นะครับ ก็จะสูงประมาณนี้เนาะ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นชุหลีของงาน Jada Toy นะฮะ อ่ะ มาเทียบกันต่อครับ ซ้ายมือจะเป็นงานอดัมของ V Toy นะครับ แล้วก็ขวามือก็จะเป็นจิลวาเลนไทน์จากงาน Bro Toy นะฮะ ส่วนสูงก็ ไม่ค่อยสมส่วนกันสักเท่าไหร่เนาะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ากับงาน Mystic Legion นะครับ นี่ฮะ ฝั่งซ้ายก็จะเป็น Barbarian นะครับ เป็น body ผู้ชายนะฮะ ส่วนสูงก็เล่นกันได้นะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเดลฟิน่านะครับ body ผู้หญิงนะฮะ เห็นไหมครับว่างานของ Xesray ทำออกมาเล่นกับงานของ Mystic Legion เนี่ยไม่ผิดสเกลเลยนะ สามารถเอามายืนเนียนๆสวยได้เลยทีเดียวครับ คราวนี้เรามาดูกันครับ สิ่งที่ Gold Hildr ของ Xesray นะครับ น่าสนใจนั่นก็คือตัว Action Figure ของเรานะครับ เห็นไหมครับ ชุดเสื้อผ้าอุปกรณ์พวกนี้ฮะ สามารถ cast off ได้นะครับ นั่นก็หมายความว่าทุกสัดส่วนสามารถถอดออกได้หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ ว่าจะถอดแบบไหนครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูกันนะครับว่าจุดขยับต่างๆของมันนะครับ ที่ต้องบอกว่าโอ้โหมันยอดเยี่ยมมากนะ เพราะว่ามันสามารถที่จะบังคับจัดท่าสำหรับเพื่อนๆที่ชอบถ่ายรูปนะฮะนี่ครับ ตรงแขนตรงนี้ฮะเป็น single joint นะครับ ระหว่างข้อศอกนะครับ ก็สามารถพับได้แบบนี้ครับนี่ฮะข้อมือก็หมุนได้นะครับ ไม่รู้สึกติดขัดแต่อย่างใดนะครับ เช่นกันครับ ฝั่งนี้ฮะนี่ครับ ก็ยังคงเป็น single joint นะครับ เสียดายที่ตรงหัวไหล่ยังไม่มี butterfly joint นะฮะอ่ะคราวนี้ช่วงท้องนะครับ เขาจะมีเป็นรอยต่ออยู่บริเวณใต้หน้าอกเท่านั้นนะครับ ช่วงเอวนี่ขยับไม่ได้เนาะแต่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนขาก็สามารถกางออกได้นะครับ แล้วก็มีเป็นชุดชั้นในที่ปิดเอาไว้เนาะนี่ มาดูกันที่เข่านะครับนี่ฮะข้อเข่าตรงนี้จะเป็น double joint นะครับนี่ครับสามารถพับได้แบบนี้เลยทีเดียวนะก็ขยับได้เยอะฮะตรงเท้าไม่ได้มีส่วนพับที่เป็นช่วงนิ้วนะครับ นี่ <coughs> ฝั่งนี้ก็เช่นกันฮะนี่ครับมันจะสนุกก็ต่อเมื่อว่าเราสามารถที่จะขยับมันได้ จัดท่าได้อย่างที่เราอยากให้เป็นมากที่สุดนะ มันอาจจะไม่ได้มากถึงขนาดงานของทางฝั่งญี่ปุ่น แต่ว่าผมก็มองว่า โอ้โห ระดับนี้ก็โอเคนะฮะรูปร่าง body นี่คือสวยงามมากนะครับ มีการเล่นเฉดสีนะครับ ตรงที่บริเวณกล้ามหน้าท้องอะไรอย่างนี้นะก็ดูเป็นสัดส่วนดีครับ สวยงามเลยทีเดียวฮะอ่ะ ตรงนี้เจอแล้วครับเมื่อสักครู่มีดพกที่ผมบอกว่ามันมีปลอกอยู่ที่ตัวของ Action Figure ก็บริเวณตรงจุดนี้ครับ ก็ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยฮะ นี่เขาเป็นนักรบ Amazon หรือนักรบของเมืองเหนือนะฮะ แล้วก็ดาบอันนี้ครับ มันต้องเอามาติดตั้งตรงนี้ ซึ่งต้องบอกว่า ตัวที่ฝักดาบมันเป็นยางนิ่มๆ เพราะฉะนั้นการติดตั้งมันก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึงฮะ มันก็ไม่ได้ว่าติดตั้งง่าย มันไม่ได้เป็นงานพลาสติกเนาะ โอเค อันนี้ขวานพกครับ ขวานพกก็สามารถสอด เก็บไว้ตรงนี้ได้ครับ ก็สวยงามครับ นี่ มีสร้อยคอมีสายสะพายนะครับ ทีนี้มาดูการ cast off ครับ เดี๋ยวผมจะ cast off ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตอนแรกนะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องถอดข้อเท้าตรงนี้ออกก่อนครับ หลังจากนั้นก็ให้รูดสนับแข้งออกนะครับ แล้วก็พวกผ้าพันแผลอะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ อาจจะแน่นนิดนึงนะครับ ตรงบริเวณสนับแข้งตรงนี้ครับ ก็สามารถถอดออกได้ครับ คราวนี้มาดูในส่วนของแขนนะครับ สนับมือตรงนี้ฮะ ก็เช่นกันครับ ถอดออกมาฮะกำไลรัดแขนนะครับ ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ นี่ คราวนี้ในส่วนของ body นะครับ ให้เพื่อนๆทำการดึงท่อนบนออกครับ นี่ฮะ ท่อนบริเวณหน้าอกกับท้องนะครับ มันก็จะเป็นช่องแบบนี้เนาะ ตรงนี้ก็รูดขึ้นเลยครับ จะมีเป็นเข็มขัด แล้วก็จะมีเป็นชุดกระโปรงนะครับ ด้านในก็จะเป็นบิกินี่นะครับ ต้องบอกว่าในส่วนของเสื้อตรงนี้ครับ ชุดชั้นในเนี่ยฮะ สามารถถอดได้นะ แต่ผมไม่กล้าถอดนะครับ กลัวช่องติดเหลืองนะฮะ <laughs> อ่ะ คราวนี้ก็ประกอบกลับไปครับ เพื่อนๆสามารถนำเท้าที่ไม่มีรองเท้าก็มาเปลี่ยนให้ได้เช่นกันครับ นี่ครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ถอด cast off ก็ไม่ยากนะ ไม่ได้ทำให้ figure ต้องเสียต้องช้ำแต่อย่างใดนะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ไดร์เป่าผมเป่าด้วยซ้ำนะ สามารถถอดออกได้ง่ายๆครับ และนี่ครับ ก็คือ Hildr ที่ทำการ cast off แล้วครับ สวยงามเลยนะครับ เห็นไหมฮะ ครับ และนี่ก็คือ Gold Hildr ที่ทำการ cast off แล้วนะครับ ก็สวยงามนะ body สมสัดส่วนดูซิกแพคที่หน้าท้องนะฮะ ดูแข็งแกร่งแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบเอาไปเล่นถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆ ก็สวยนะ สามารถพาไปถ่ายแถวทะเลก็ได้นะ ดู body นางนะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าอีก 2 ตัวที่จะเป็นตัวผู้หญิงที่กำลังจะออกมาก็สามารถ cast off ได้แบบนี้เหมือนกันครับ สวยงามนะ เพื่อนๆก็สามารถหาสะสมกันได้นะฮะ ซึ่งงานของ Xesray Studio ก็ไม่ได้แพงแต่อย่างใดนะครับ มูลค่าก็ 1,000 ต้นๆนะฮะ สามารถไป pre-order ได้น่าจะยังทันอยู่นะสำหรับอีก 2 ตัวนั้นนะครับ ครับ ก็ต้องบอกว่า Gold Hildr จาก Xesray นะครับ เป็นงาน Exclusive Event 2025 นะครับ จัดว่าเป็น Action Figure ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากนะ สามารถนำมาเก็บสะสมกันได้นะครับสำหรับปี 2025 ก็ต้องบอกว่าถ้าจะมี 1 ใน 5 ตัวที่คิดว่าตัวไหนจะเป็น top 5 นะครับ ผมก็ต้องยกให้เจ้า Gold Hildr ตัวนี้ด้วยเช่นกันครับ อ่ะเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะชมภาพสวยๆนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมเองก็ได้ถ่ายเป็นอัลบั้มเอาไว้เนาะก็สามารถ add ไปที่ Facebook นะครับ พิมพ์คำว่า Cape Rider ไว้นะครับ แล้วก็เราก็ไปพูดคุยกันในนั้นนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบสะสม Action Figure หรือชอบเล่นเกมนะครับผมก็บางครั้งมีเกมใหม่ๆ เพื่อนๆแนะนำมาก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันครับสำหรับเทปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันสำหรับเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ